สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ตอนที่ 11 ลูกค้าประจำ วันแล้ววันเล่าผ่านไปลี่เอ๋ยยังคงไปขายเนื้อตุ๋นที่ตลาดทุกวันเธอทำเนื้อตุ๋นไปมากขึ้นเรื่อยๆเพราะมีลูกค้ามาซื้อไปกินไม่ขาดสาย เนื้อตุ๋นของหนูนี่อร่อยจริงๆนะ ใช่ข้าติดใจรสชาติของมันมากเลย ข้าต้องซื้อกลับไปกินทุกวันเลย ลี่เอ๋ยยิ้มอย่างมีความสุขเมื่อได้ยินคำชมจากลูกค้า ในบรรดาลูกค้าเหล่านั้นมีหลายคนที่กลายเป็นลูกค้าประจำของลี่เอ๋อพวกเขาจะแวะมาซื้อเนื้อตุ๋นของเธอทุกวันไม่ว่าจะฝนตกแดดออก วันนี้หนูทำเนื้อตุ๋นอะไรมาขายจ๊ะ เหมือนเดิมค่ะท่านป้าแต่ว่าวันนี้ข้าใส่เครื่องเทศเพิ่มเข้าไปนิดหน่อยด้วยนะคะ อุ้ยน่ากินจังเลย ป้าคนนั้นยิ้มอย่างพอใจแล้วก็ซื้อเนื้อตุ๋นของลี่เอ๋อไปหลายถ้วย นอกจากลูกค้าประจำที่เป็นชาวบ้านแล้วก็ยังมีพ่อค้าแม่ค้าในตลาดหลายคนที่ซื้อเนื้อตุ๋นของลี่เอ๋อไปกินเป็นอาหารกลางวันพวกเขาบอกว่ากินเนื้อตุ๋นของลี่เอ๋อแล้วมีแรงทำงานมากขึ้น ข้าทำงานมาทั้งวันกินเนื้อตุ๋นของหนูเข้าไปแล้วหายเหนื่อยเลย ใช่ข้าก็เหมือนกัน ลี่เอ๋อดีใจมากที่อาหารของเธอเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ด้วยความนิยมของเนื้อตุ๋นทำให้ลี่เอ๋อขายมันได้หมดทุกวันและได้เงินมามากขึ้นเรื่อยๆเธอเริ่มมีเงินเก็บเล็กน้อยทำให้เธอพอมีเงินซื้ออาหารและยาดีๆให้พ่อกับแม่ได้ พ่อกินยานี่เข้าไปนะเจ้ากะจะได้หายไวๆขอบใจมากนะลูกหวังต้ายิ้มอย่างอ่อนโยน แม่ก็ด้วยนะเจ้ากะกินอาหารเยอะๆจะได้แข็งแรงขึ้น จะแม่จะกินหลี่สู้พยักหน้า เมื่อพ่อกับแม่สุขภาพดีขึ้นลี่เอ๋อก็รู้สึกสบายใจขึ้นมากเธอเริ่มมองเห็นช่องทางในการสร้างรายได้ที่มั่นคงขึ้น ถ้าข้าขายเนื้อตุ๋นได้ทุกวันแบบนี้ข้าก็จะมีเงินพอที่จะซื้อบ้านใหม่ให้เราได้ ลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง กระท่อมเก่าๆที่พวกเขาอาศัยอยู่มันผุพังและไม่สามารถกันลมกันฝนได้ลี่เอ๋ออยากจะซื้อบ้านใหม่ที่แข็งแรงและอบอุ่นกว่าเดิมให้ครอบครัวของเธอ แล้วข้าก็อยากจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆให้เสี่ยวเป่ากับเสี่ยวฮวาด้วย ลี่เอ๋อนึกถึงน้องชายและน้องสาวของเธอพวกเขาใส่เสื้อผ้าเก่าๆขาดขาดวิ่นวิ่นลี่เอ๋ออยากจะซื้อเสื้อผ้าสวยๆให้พวกเขาใส่ ข้าจะต้องทำให้ได้ ลี่เอ๋อกำมือแน่นเธอตั้งใจว่าจะทำงานให้หนักขึ้นและเก็บเงินให้ได้มากขึ้นเพื่อทำให้ความฝันของเธอเป็นจริง ตอนที่ 12 พลังแห่งหินอีกครั้ง วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วด้วยความขยันขันแข็งของลี่เอ๋อทำให้ครอบครัวของนางมีชีวิตที่ดีขึ้นมากพ่อกับแม่หายป่วยแล้วน้องๆก็มีเสื้อผ้าใหม่ๆใส่พวกเขาย้ายออกจากกระท่อมผุพังไปอยู่ในบ้านไม้หลังเล็กๆที่อบอุ่นและแข็งแรงกว่าเดิม ข้าไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตของพวกเราจะดีขึ้นได้ขนาดนี้แม่พูดด้วยรอยยิ้ม นั่นก็เพราะเจ้าเก่งไงล่ะลี่เอ๋อพ่อเสริม ลี่เอ๋อยิ้มอย่างมีความสุขแต่ในใจก็ยังมีความคิดบางอย่างที่คอยวงเวียนอยู่ ถ้าข้าสามารถใช้พลังของหินก้อนนั้นได้มากกว่านี้ล่ะ ลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง หินหลากสีที่ลี่เอ๋อเจอในกระท่อมเก่ามันมีพลังวิเศษที่ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชผักทำให้ผักที่ลี่เอ๋อปลูกโตเร็วกว่าปกติและมีรสชาติดีกว่าผักของคนอื่นๆในหมู่บ้าน ลี่เอ๋อสังเกตเห็นว่าลูกค้าหลายคนชอบผักของนางมากพวกเขาบอกว่าผักของนางสดและอร่อย ถ้าข้าเอาผักของตัวเองไปขายคู่กับเนื้อตุ๋นล่ะอาจจะได้เงินมากขึ้นก็ได้นะ ลี่เอ๋อคิด ลี่เอ๋อเริ่มทดลองปลูกผักหลายชนิดมากขึ้นทั้งผักกาดคะน้าแตงกวาและมะเขือเทศลี่เอ๋อดูแลพวกมันอย่างดีและคอยสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และลี่เอ๋อก็ไม่ผิดหวังผักโตเร็วมากและมีผลผลิตเยอะมากผักแต่ละต้นมีขนาดใหญ่และมีสีสันสดใส ว้าวผักของเจ้างามมากเลยนะลี่เอ๋อเพื่อนบ้านคนหนึ่งพูด ใช่ไม่เคยเห็นผักที่ไหนงามขนาดนี้มาก่อนเลยอีกคนเสริม ลี่เอ๋อยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ข้าตั้งใจปลูกนะเจ้ากะลี่เอ๋อตอบ เมื่อผักโตเต็มที่ลี่เอ๋อก็ลองเก็บมันไปกินพบว่าผักของตัวเองมีรสชาติดีกว่าผักที่เคยกินมาทั้งหมดมันหวานกรอบและชุ่มฉ่ำถ้าอย่างนั้นข้าลองเอาไปทำอาหารดูดีกว่า ลี่เอ๋อคิด ลี่เอ๋อลองเอาผักของตัวเองไปทำอาหารหลายอย่างทั้งผัดต้มและยำพบว่าผักของตัวเองทำอาหารอร่อยมาก ถ้าข้าเอาผักของตัวเองไปขายคู่กับเนื้อตุ๋นลูกค้าต้องชอบมากแน่ๆลี่เอ๋อตัดสินใจ วันรุ่งขึ้นลี่เอ๋อจึงเตรียมผักใส่ตะกร้าไปด้วยพอไปถึงตลาดลี่เอ๋อก็วางผักไว้ข้างๆหม้อเนื้อตุ๋น วันนี้มีผักสดๆมาขายด้วยนะเจ้ากะลี่เอ๋อประกาศ ลูกค้าหลายคนให้ความสนใจพวกเขาเข้ามาดูผักของข้าและดมกลิ่นของมัน ผักของเจ้างามมากเลยนะลี่เอ๋อ ใช่จะซื้อไปทำอาหารเย็นนี้ ไม่นานผักก็ขายหมดเกลี้ยงลี่เอ๋อได้เงินมาอีกจำนวนหนึ่งลี่เอ๋อรู้สึกดีใจมาก ถ้าอย่างนั้นข้าก็สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของครอบครัวได้มากขึ้นไปอีกสินะ ลี่เอ๋อคิดอย่างมีความหวัง ตอนที่ 13 การดูแลเอาใจใส่ เมื่อมีเงินทองมากขึ้น สิ่งแรกที่ลี่เอ๋อทำคือการดูแลพ่อกับแม่ของนางให้ดีที่สุด นางรู้ว่าพวกท่านต้องทนทุกข์ทรมานมามากและลี่เอ๋อต้องการชดเชยพวกท่าน พ่อต้องกินยาให้ครบนะเจ้ากะลี่เอ๋อบอกพ่อของนางขณะที่ยื่นยาให้ท่าน ขอบใจมากนะลูกพ่อยิ้มอย่างอ่อนโยนพ่อรู้สึกดีขึ้นมากแล้วล่ะ แม่ก็ต้องกินอาหารเยอะๆนะเจ้ากะลี่เอ๋อบอกแม่ของนางขณะที่ตักข้าวให้ จะแม่จะกินแม่ยิ้มอย่างมีความสุขแม่รู้สึกแข็งแรงขึ้นเยอะเลย ลี่เอ๋อรู้สึกดีใจมากที่พ่อกับแม่มีสุขภาพดีขึ้น นางตั้งใจที่จะดูแลพวกท่านให้ดีที่สุด นอกจากเรื่องอาหารและยาแล้วลี่เอ๋อยังดูแลเรื่องความเป็นอยู่ของพวกท่านด้วย นางซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆให้พวกท่านและจัดห้องนอนของพวกท่านให้สะอาดและสะดวกสบาย ต่อไปนี้พ่อกับแม่จะได้นอนหลับสบายๆแล้วนะเจ้ากะลี่เอ๋อบอกพูด ขอบใจมากนะลูกพ่อไม่รู้จะขอบคุณเจ้ายังไงดี ไม่เป็นไรหรอกเจ้ากะ ลี่เอ๋อตอบ ข้าทำทุกอย่างด้วยความรัก เมื่อพ่อกับแม่ของข้ามีความสุขข้าก็รู้สึกมีความสุขตามไปด้วยข้ารู้สึกเหมือนได้ตอบแทนพระคุณของพวกท่าน นอกจากพ่อกับแม่แล้วข้าก็ไม่ลืมน้องๆของข้าเช่นกันข้าซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆให้พวกเขาและพาพวกเขาไปเที่ยวในหมู่บ้าน ว้าว พี่ลี่เออซื้อเสื้อผ้าให้เราใหม่ด้วย เสี่ยวเป่าและเสี่ยวฮวากระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ ขอบคุณมากนะพี่ เสี่ยวเป่าพูด ใช่ใช่ขอบคุณมากค่ะ เสี่ยวฮวาเสริม ข้าลูบหัวน้องๆของข้าอย่างเอ็นดู ต่อไปนี้พวกเจ้าจะได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆไปโรงเรียนแล้วนะ ข้าบอก โรงเรียน เสี่ยวเป่าและเสี่ยวฮวาทำหน้างง ใช่แล้วข้าจะส่งพวกเจ้าไปเรียนหนังสือ ข้าพูด ข้าอยากให้พวกเจ้ามีความรู้ เย้ เราจะได้ไปโรงเรียนแล้ว เสี่ยวเป่าและเสี่ยวฮวากระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ ข้าหัวเราะเบาๆเมื่อเห็นน้องๆของข้ามีความสุขข้ารู้สึกเหมือนชีวิตของข้ามีความหมายมากขึ้น เมื่อข้าดูแลครอบครัวของข้าอย่างดีแล้วข้าก็เริ่มคิดถึงเรื่องอื่นๆ ข้าอยากจะพัฒนาชีวิตของพวกเราให้ดีขึ้นไปอีก ข้าจะขยายกิจการของข้า ข้าพึมพำกับตัวเอง ข้าอยากจะเปิดร้านอาหารเล็กๆเป็นของตัวเอง ข้าอยากจะทำอาหารอร่อยๆให้ผู้คนได้กินและข้าก็อยากจะหาเงินให้ได้มากขึ้น ตอนที่ 14 แผนการในใจ ลี่เอ๋อเริ่มวางแผนอย่างจริงจังสำหรับการสร้างฐานะและความเป็นอยู่ที่ดีให้กับครอบครัวของตัวเองลี่เอ๋อไม่ต้องการให้พวกเราต้องกลับไปอยู่ในสภาพที่ยากจนและลำบากเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว ลี่เอ๋อจะเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเอง นางพึมพำกับตัวเองขณะที่นั่งคิดอยู่คนเดียว ลี่เอ๋อมีความมั่นใจในฝีมือการทำอาหารของตัวเอง นางรู้ว่าอาหารของตัวเองอร่อยและไม่เหมือนใครลี่เอ๋อเชื่อว่าถ้าลี่เอ๋อเปิดร้านอาหารลี่เอ๋อจะสามารถดึงดูดลูกค้าได้มากมาย แต่การเปิดร้านอาหารต้องใช้เงินเยอะ ลี่เอ๋อคิด ลี่เอ๋อมีเงินเก็บอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่มากพอที่จะเปิดร้านอาหารได้ลี่เอ๋อต้องหาเงินให้ได้มากกว่านี้ ข้าจะขยายกิจการของตัวเอง ลี่เอ๋อตกลงใจ นอกจากขายเนื้อตุ๋นและผักแล้วลี่เอ๋อจะลองทำอาหารอื่นๆขายด้วยลี่เอ๋อจะทำอาหารที่หลากหลายและมีรสชาติอร่อยเพื่อดึงดูดลูกค้าให้ได้มากขึ้น ข้าจะลองทำขนมด้วย ลี่เอ๋อคิด ลี่เอ๋อมีความทรงจำเกี่ยวกับวิธีการทำขนมหลายชนิดลี่เอ๋อจะลองทำขนมเหล่านั้นขายด้วย ลี่เอ๋อเริ่มทดลองทำอาหารและขนมหลายชนิดลี่เอ๋อใช้ผักและผลไม้ที่นางปลูกเองเป็นวัตถุดิบหลักลี่เอ๋อทำอาหารและขนมที่มีรสชาติอร่อยและมีเอกลักษณ์ อร่อยมากเลยลี่เอ๋อพ่อพูดขณะที่กินอาหารของลี่เอ๋อ ใช่ใช่ข้าไม่เคยกินอะไรอร่อยแบบนี้มาก่อนเลยแม่เสริม เสี่ยวเป่าและเสี่ยวฮวาก็ชอบอาหารและขนมของลี่เอ๋อมากพวกเขากินกันอย่างอร่อยอร่อย พี่ลี่เอ๋อทำอาหารเก่งที่สุดเลยเสี่ยวเป่าพูด ใช่ใช่อร่อยที่สุดในโลกเลยเสี่ยวฮวาเสริม ลี่เอ๋อหัวเราะเบาๆเมื่อเห็นครอบครัวของตัวเองมีความสุขลี่เอ๋อรู้สึกเหมือนความฝันของนางใกล้จะเป็นจริงเข้าไปทุกที ข้าจะเปิดร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน ลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง ลี่เอ๋อจะทำให้ร้านอาหารของตัวเองเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงลี่เอ๋อจะทำให้ทุกคนในหมู่บ้านรู้จักชื่อของลี่เอ๋อ แต่ลี่เอ๋อก็รู้ว่าการจะไปถึงจุดนั้นได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายลี่เอ๋อต้องทำงานหนักและอดทนลี่เอ๋อต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคและความท้าทายมากมาย ข้าจะไม่ยอมแพ้ลี่เอ๋อบอกตัวเอง ข้าจะสู้ต่อไปข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ครอบครัวของตัวเองมีความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้ได้ ตอนที่ 15 เงาที่คืบคลาน ชีวิตของครอบครัวข้าดีขึ้นมากจริงๆพวกเรามีบ้านที่อบอุ่นมีอาหารที่อุดมสมบูรณ์และมีเสื้อผ้าใหม่ๆใส่ข้าสามารถส่งเสี่ยวเป่าและเสี่ยวฮวาไปโรงเรียนได้พวกเขาเรียนรู้ได้เร็วและมีความสุขมากข้าคิดว่าข้าสามารถให้ทุกอย่างที่พวกเขาต้องการได้ แต่ถึงกระนั้นข้าก็ยังไม่สามารถวางใจได้สนิทใจข้ารู้ว่าความสุขและความสงบสุขเหล่านี้อาจเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา ข้ายังต้องระวังตัวอยู่เสมอลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง ข้าจำได้ถึงวันที่พวกเราถูกขับไล่ออกจากบ้านอย่างไม่ใยดีข้าจำได้ถึงสายตาที่เย็นชาและคำพูดที่โหดร้ายของปู่และอาของข้าพวกเขาเหมือนปีศาจร้ายที่คอยจ้องจะทำร้ายครอบครัวของข้า ข้าจะไม่ยอมให้พวกเขาทำร้ายพวกเราอีกลี่เอ๋อบอกตัวเอง ข้าเริ่มเก็บเงินอย่างระมัดระวังข้าไม่กล้าใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยข้ารู้ว่าข้าต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกสิ่ง และแล้วสิ่งที่ข้ากลัวก็เกิดขึ้นจริงๆวันหนึ่งขณะที่ข้ากำลังขายอาหารอยู่ที่ตลาดข้าก็ได้ยินข่าวลือบางอย่าง รู้หรือเปล่าว่าหวังไท่กงกับหวังเอ้อกลับมาแล้ว จริงเหรอพวกเขาหายไปนานเลยนี่นา ใช่ข้าได้ยินว่าพวกเขาไปทำธุรกิจที่เมืองอื่นแต่ตอนนี้พวกเขากลับมาแล้ว หัวใจของข้าเต้นแรงด้วยความหวาดกลัวข้ารู้สึกเหมือนมีลางร้ายบางอย่าง พวกเขาจะกลับมาทำไมลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง ข้าไม่กล้าคิดถึงเหตุผลที่พวกเขาอาจจะกลับมาแต่ข้าก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆข้าเริ่มสังเกตผู้คนรอบตัวข้าอย่างระมัดระวังข้าพยายามมองหาปู่และอาของข้าแต่ข้าก็ไม่เห็นพวกเขา พวกเขาอาจจะยังไม่ออกมาลี่เอ๋อคิด แต่ข้าก็รู้ว่าพวกเขาต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งพวกเขาอาจจะกำลังซุ่มดูข้าอยู่พวกเขาอาจจะกำลังวางแผนที่จะทำร้ายข้าและครอบครัวของข้า ข้ากลับบ้านด้วยความรู้สึกหวาดระแวงข้าบอกพ่อกับแม่เรื่องข่าวลือที่ข้าได้ยินพวกเขาก็ดูตกใจเช่นกัน พวกเขาจะกลับมาทำไมแม่ของข้าถามด้วยความกังวล ข้าก็ไม่รู้พ่อของข้าตอบแต่ข้าว่าเราต้องระวังตัวให้มากขึ้น ใช่แล้วข้าเห็นด้วยข้าจะเตรียมพร้อมสำหรับทุกสิ่ง ลี่เอ๋อเริ่มวางแผนรับมือกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นข้ารู้ว่าข้าต้องปกป้องครอบครัวของข้าให้ดีที่สุดข้าจะไม่ยอมให้พวกเขาต้องเจ็บปวดอีก ข้าจะไม่ยอมให้พวกท่านทำร้ายพวกเราอีกลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง ในคืนนั้นข้านอนไม่หลับข้าเอาแต่คิดถึงเรื่องราวในอดีตข้าคิดถึงความโหดร้ายของปู่และอาของข้าข้าคิดถึงความเจ็บปวดที่ครอบครัวของข้าต้องเผชิญ ข้าจะไม่มีวันลืมลี่เอ๋อบอกตัวเอง ข้าจะไม่มีวันลืมสิ่งที่พวกเขาทำกับพวกเราข้าจะไม่มีวันให้อภัยพวกเขา ตอนที่ 16 รสชาติที่แตกต่าง ลี่เอ๋อไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาตัวเองนอกจากความรู้เรื่องการเกษตรที่ติดตัวมาแล้ว ความรู้เรื่องการทำอาหารจากชาติก่อนก็เป็นอีกสิ่งที่ลี่เอ๋อพยายามนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์หลังจากที่เริ่มคุ้นเคยกับการทำเนื้อตุ๋นแบบง่ายๆลี่เอ๋อก็เริ่มคิดถึงการปรับปรุงสูตรให้มีความพิเศษและแตกต่างจากร้านอื่นๆ ถ้าข้าเพิ่มสมุนไพรและเครื่องเทศลงไปอีกนิดหน่อยรสชาติมันจะเป็นยังไงนะ ลี่เอ๋อเริ่มทดลองนำสมุนไพรและเครื่องเทศต่างๆที่หาได้ในท้องถิ่นมาลองใส่ในเนื้อตุ๋นของเธอขิงกระเทียมโป๊ยกั๊กอบเชยและเครื่องเทศอื่นๆถูกนำมาใช้ในปริมาณที่แตกต่างกันไปในแต่ละครั้ง กลิ่นหอมนี่มัน ชาวบ้านหลายคนเริ่มสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของเนื้อตุ๋นลี่เอ๋อกลิ่นหอมของเครื่องเทศที่เพิ่มเข้ามาทำให้เนื้อตุ๋นของเธอมีความพิเศษและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ลี่เอ๋อใส่อะไรลงไปด้วยเนี่ยหอมกว่าเดิมอีกนะ ข้าก็ใส่นิดๆหน่อยๆนะเจ้ากะลองชิมดูสิเจ้ากะ ลี่เอ๋อตักเนื้อตุ๋นให้ลูกค้าชิมพวกเขาซดน้ำซุปและเคี้ยวเนื้ออย่างช้าๆเพื่อลิ้มรสชาติที่แปลกใหม่ อร่อยจริงๆด้วยมันมีรสชาติที่ซับซ้อนกว่าเดิม ใช่ข้าไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ลี่เอ๋อยิ้มอย่างมีความสุขเมื่อเห็นว่าลูกค้าชื่นชอบรสชาติใหม่ของเนื้อตุ๋นเธอ ข้าจะลองทำแบบนี้ไปเรื่อยๆลี่เอ๋อคิดต้องมีสักวันที่ข้าจะเจอสูตรที่อร่อยที่สุด นอกจากเครื่องเทศแล้วลี่เอ๋อยังเริ่มทดลองใส่วัตถุดิบอื่นๆลงไปด้วยผักที่เธอปลูกเองผลไม้ป่าที่หาได้หรือแม้แต่สมุนไพรบางชนิดถูกนำมาตุ๋นรวมกับเนื้อทำให้เนื้อตุ๋นของเธอมีรสชาติที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น วันนี้ข้าตุ๋นเนื้อกับผักกาดขาวนะเจ้ากะ พรุ่งนี้ข้าจะลองตุ๋นกับเห็ดดู ลี่เอ๋อไม่หยุดที่จะสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆทำให้ลูกค้าของเธอไม่รู้สึกเบื่อและยังคงตื่นเต้นที่จะได้ลิ้มลองรสชาติใหม่ๆในทุกวัน ข้าอยากกินเนื้อตุ๋นของลี่เอ๋อทุกวันเลย ใช่ข้าก็เหมือนกัน ชื่อเสียงของเนื้อตุ๋นลี่เอ๋อเริ่มขจรไกลไปทั่วไม่เพียงแต่คนในหมู่บ้านเท่านั้นแต่ยังมีคนจากหมู่บ้านอื่นหรือแม้แต่นักเดินทางที่ผ่านทางต่างก็แวะเวียนมาชิมรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของเนื้อตุ๋นเธอ ได้ยินว่าเนื้อตุ๋นร้านนี้อร่อยมากข้าต้องลองหน่อยแล้ว ข้าเดินทางมาหลายวันเพิ่งเคยกินอะไรอร่อยๆแบบนี้ก็วันนี้แหละ ลี่เอ๋อยิ้มอย่างภาคภูมิใจเมื่อเห็นว่าอาหารของเธอเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนมากมาย ข้าจะทำให้เนื้อตุ๋นของข้าเป็นที่รู้จักไปทั่วทุกหนทุกแห่งลี่เอ๋อคิดอย่างมุ่งมั่น ตอนที่ 17 ความอิจฉาที่ก่อตัว ความสำเร็จของลี่เอ๋อในการขายเนื้อตุ๋นและผักทำให้ชีวิตของครอบครัวของลี่เอ๋อดีขึ้นอย่างมาก พวกเรามีเงินทองมากขึ้นมีอาหารดีๆกินมีเสื้อผ้าใหม่ๆใส่และมีบ้านที่อบอุ่นลี่เอ๋อคิดว่าลี่เอ๋อสามารถให้ทุกอย่างที่พวกเขาต้องการได้ แต่ลี่เอ๋อก็รู้ว่าความสำเร็จของลี่เอ๋อย่อมนำมาซึ่งความอิจฉาและความไม่พอใจของคนบางกลุ่ม ดูสิเด็กแค่นี้ทำอาหารขายได้ดิบได้ดีเชียว ใช่แถมผักที่นางปลูกก็งามกว่าของพวกเราอีก ข้าว่านางต้องมีเคล็ดลับอะไรสักอย่างแน่ๆลี่เอ๋อได้ยินคำพูดเหล่านี้จากพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นๆในตลาดพวกเขาพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจและริษยา ลี่เอ๋อพยายามไม่สนใจคำพูดเหล่านั้นลี่เอ๋อตั้งใจขายของต่อไปแต่ลี่เอ๋อก็รู้ว่าลี่เอ๋อต้องระวังตัวให้มากขึ้น วันหนึ่งขณะที่ลี่เอ๋อกำลังจัดผักอยู่ที่แผงของลี่เอ๋อก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาลี่เอ๋อ นี่หนู ผักของหนูนี่ปลูกยังไงถึงงามขนาดนี้ฮะ เขาถามด้วยน้ำเสียงหาเรื่อง ลี่เอ๋อก็ปลูกของลี่เอ๋อไปเรื่อยๆนะเจ้ากะลี่เอ๋อตอบ อย่ามาโกหกหน้าข้าว่าหนูต้องใส่ปุ๋ยวิเศษอะไรสักอย่างแน่ๆ ปุ๋ยวิเศษอะไรของท่านลี่เอ๋อไม่รู้เรื่อง อย่ามาทำเป็นไม่รู้เรื่องหน้า ข้าเห็นนะว่าหนูแอบเอาอะไรบางอย่างไปใส่ในดิน ท่านเห็นผิดแล้วเจ้ากะ ชายคนนั้นทำท่าไม่เชื่อเขาพยายามที่จะค้นผักของลี่เอ๋อแต่ลี่เอ๋อห้ามเขาไว้ ท่านจะทำอะไรน่าลี่เอ๋อถามเสียงแข็ง ข้าก็จะดูหน่อยว่าหนูซ่อนอะไรไว้ในผักของหนู ท่านไม่มีสิทธิ์มาค้นผักของข้านะ ทำไมข้าจะไม่มีสิทธิ์ข้าเป็นลูกค้าข้ามีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าข้ากำลังซื้ออะไร ถ้าท่านอยากรู้ ท่านก็ซื้อผักของข้าไปแล้วเอาไปตรวจสอบเอาเอง ชายคนนั้นหน้าเสียไปเล็กน้อยแล้วก็เดินจากไป ลี่เอ๋อถอนหายใจด้วยความเหนื่อยหน่ายลี่เอ๋อไม่เข้าใจว่าทำไมคนพวกนี้ต้องอิจฉาลี่เอ๋อด้วย ลี่เอ๋อก็แค่ทำมาหากินสุจริตลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง แต่ลี่เอ๋อก็รู้ว่าลี่เอ๋อต้องเข้มแข็งลี่เอ๋อต้องไม่ยอมให้คนพวกนี้มาขัดขวางลี่เอ๋อ ลี่เอ๋อตั้งใจขายของต่อไปและพยายามไม่สนใจคำพูดและการกระทำของพวกเขา แต่ลี่เอ๋อก็รู้ว่าลี่เอ๋อต้องระวังตัวให้มากขึ้นลี่เอ๋อต้องปกป้องครอบครัวของลี่เอ๋อจากคนพวกนี้ ลี่เอ๋อจะไม่ยอมให้พวกท่านทำร้ายพวกเราลี่เอ๋อบอกตัวเอง ตอนที่ 18 ความช่วยเหลือจากคนใจดี ถึงแม้ว่าจะมีคนใจร้ายที่คอยอิจฉาริษยาแต่ลี่เอ๋อก็ยังได้รับความช่วยเหลือและความเมตตาจากคนใจดีเช่นกันในหมู่บ้านของลี่เอ๋อยังมีเพื่อนบ้านที่เห็นใจและพร้อมที่จะช่วยเหลือลี่เอ๋อและครอบครัวของลี่เอ๋ออยู่เสมอ ลี่เอ๋อจะวันนี้ป้าเอาผักมาให้ แบ่งๆกันกินนะ ป้าหลินเพื่อนบ้านใจดีมักจะนำผักหรือผลไม้ที่นางปลูกมาแบ่งให้ลี่เอ๋อเสมอนางเอ็นดูเด็กๆและคอยช่วยเหลือครอบครัวของลี่เอ๋อเท่าที่นางจะทำได้ ขอบพระคุณมากนะเจ้ากาป้าหลินลี่เอ๋อรับผักมาด้วยความซาบซึ้ง ไม่เป็นไรจ้าลี่เอ๋อป้าเต็มใจป้าหลินยิ้มอย่างอ่อนโยน นอกจากป้าหลินแล้วยังมีนายหญิงหวังที่คอยให้กำลังใจและคำแนะนำที่เป็นประโยชน์แก่ลี่เอ๋อ นางเป็นหญิงชราที่อบอุ่นและมีเมตตา นางเคยผ่านความยากลำบากมาก่อนจึงเข้าใจความรู้สึกของลี่เอ๋อ ลี่เอ๋อเอ๋ยอย่าไปใส่ใจคำพูดของคนเหล่านั้นเลยนะนายหญิงหวังกล่าวด้วยน้ำเสียงปลอบโยนเจ้าทำดีที่สุดแล้ว เจ้ากับคุณย่าลี่เอ๋อตอบ สู้ๆนะลี่เอ๋อสักวันเจ้าจะต้องประสบความสำเร็จ ขอบพระคุณเจ้าค่ะคุณย่า ยังมีลุงจางชายร่างใหญ่ใจดีที่มักจะช่วยลี่เอ๋อยกของหนักหรือซ่อมแซมข้าวของที่เสียหายลุงจางเป็นคนตรงไปตรงมาและมีน้ำใจนักกีฬาเขาไม่ชอบการเอารัดเอาเปรียบและพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ มีอะไรให้ลุงช่วยก็บอกนะลี่เอ๋อลุงจางกล่าว ขอบพระคุณมากนะเจ้ากาลุง และยังมีเพื่อนบ้านคนอื่นๆที่คอยช่วยเหลือลี่เอ๋อในรูปแบบต่างๆบางคนแบ่งปันวัตถุดิบในการทำอาหารบางคนให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์และบางคนก็แค่คอยเป็นกำลังใจให้ลี่เอ๋อ ความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ทำให้ลี่เอ๋อรู้สึกอบอุ่นใจและมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปลี่เอ๋อรู้ว่าถึงแม้จะมีคนใจร้ายที่คอยอิจฉาริษยาแต่ก็ยังมีคนดีๆที่พร้อมจะช่วยเหลือและสนับสนุนลี่เอ๋ออยู่เสมอ ข้าจะไม่ยอมแพ้ลี่เอ๋อบอกตัวเองข้าจะทำให้สำเร็จให้ได้เพื่อตอบแทนน้ำใจของทุกคน ตอนที่ 19 แผนการเกษตร นอกจากความรู้เรื่องการทำอาหารแล้วลี่เอ๋อยังมีความรู้เรื่องการเกษตรจากชาติก่อนของร่างนี้อีกด้วยลี่เอ๋อจำได้ถึงวิธีการปลูกผักและผลไม้ต่างๆการปรับปรุงดินการเลือกเมล็ดพันธุ์และการดูแลพืชให้เจริญเติบโตงอกงาม ถ้าข้าสามารถนำความรู้เหล่านี้มาใช้ได้ ก็จะช่วยให้ครอบครัวของข้ามีอาหารกินมากขึ้นลี่เอ๋อคิด ลี่เอ๋อเริ่มสำรวจพื้นที่รอบๆกระท่อมของลี่เอ๋อมองหาพื้นที่ที่เหมาะสมแก่การเพาะปลูกลี่เอ๋อพบว่ามีพื้นที่เล็กๆแปลงหนึ่งข้างกระท่อมที่ดินค่อนข้างอุดมสมบูรณ์และมีแสงแดดส่องถึงเพียงพอ ตรงนี้แหละ เหมาะที่สุดแล้วลี่เอ๋อตกลงใจ ลี่เอ๋อเริ่มลงมือถางหญ้าและปรับปรุงดินในแปลงผักเล็กๆนั้นลี่เอ๋อใช้หินวิเศษที่ลี่เอ๋อบังเอิญเจอในกระท่อมเก่ามาช่วยในการเพาะปลูก ข้าจะลองดูว่าหินก้อนนี้จะช่วยให้ผักของข้าโตเร็วกว่าเดิมได้ไหมลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง ลี่เอ๋อเลือกปลูกผักที่โตเร็วและสามารถนำมาทำอาหารได้หลากหลายชนิดเช่นผักกาดคะน้าแตงกวาและมะเขือเทศลี่เอ๋อตั้งใจจะปลูกผักเหล่านี้ไว้กินเองและส่วนหนึ่งจะนำไปขายที่ตลาดด้วย ถ้าข้ามีผักสดๆไปขายคู่กับเนื้อตุ๋นของข้า ก็จะช่วยดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้นลี่เอ๋อคิด ลี่เอ๋อดูแลแปลงผักของลี่เอ๋อเป็นอย่างดีรดน้ำพรวนดินและใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอลี่เอ๋อเฝ้าดูการเจริญเติบโตของผักแต่ละต้นอย่างใจจดใจจ่อ และแล้วผลลัพธ์ก็ออกมาน่าอัศจรรย์ผักที่ลี่เอ๋อปลูกด้วยความช่วยเหลือของหินวิเศษโตเร็วกว่าผักของคนอื่นๆในหมู่บ้านมากผักแต่ละต้นมีขนาดใหญ่ใบสีเขียวสดและดูน่ากินมาก ว้าวผักของเจ้างามมากเลยนะลี่เอ๋อเพื่อนบ้านคนหนึ่งกล่าวด้วยความทึ่ง ใช่ไม่เคยเห็นผักที่ไหนงามขนาดนี้มาก่อนเลยอีกคนเสริม ลี่เอ๋อยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ข้าตั้งใจปลูกนะเจ้ากะลี่เอ๋อตอบ เมื่อผักของลี่เอ๋อโตเต็มที่ลี่เอ๋อก็เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตลี่เอ๋อนำผักสดๆเหล่านั้นไปขายที่ตลาดคู่กับเนื้อตุ๋นของลี่เอ๋อ และก็เป็นจริงดังคาดผักสดๆของลี่เอ๋อได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นอย่างมากหลายคนซื้อผักของลี่เอ๋อไปทำอาหารและติดใจในรสชาติที่อร่อยและสดใหม่ของมัน ผักของเจ้านี่อร่อยจริงๆนะลี่เอ๋อ ใช่ข้าจะซื้อไปกินทุกวันเลย ลี่เอ๋อยิ้มอย่างมีความสุขลี่เอ๋อรู้สึกดีใจที่ความรู้เรื่องการเกษตรของลี่เอ๋อเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวของลี่เอ๋อและยังสร้างรายได้ให้ลี่เอ๋ออีกด้วย ข้าจะต้องพัฒนาแปลงผักของข้าให้ใหญ่กว่านี้อีกลี่เอ๋อคิดข้าจะปลูกผักให้ได้เยอะๆและนำไปขายให้ได้มากขึ้น ตอนที่ 20 ผลผลิตงอกงาม ด้วยความเอาใจใส่ดูแลของลี่เอ๋อแปลงผักเล็กๆของลี่เอ๋อก็ให้ผลผลิตที่งอกงามเกินคาดผักที่ลี่เอ๋อปลูกเติบโตอย่างรวดเร็วต้นใหญ่ใบเขียวสดและมีรสชาติอร่อยกว่าผักของคนอื่นๆในหมู่บ้าน ข้าไม่เคยเห็นผักที่ไหนงามขนาดนี้มาก่อนเลยชาวบ้านหลายคนกล่าวชมด้วยความทึ่ง ใช่ผักของเจ้านี่น่ากินจริงๆ ข้าจะซื้อไปทำอาหารเย็นนี้ ผักของลี่เอ๋อขายดีเป็นเทน้ำเทท่าจนลี่เอ๋อปลูกแทบไม่ทันลี่เอ๋อจึงตัดสินใจขยายแปลงผักของลี่เอ๋อให้ใหญ่ขึ้นและปลูกผักให้หลากหลายชนิดมากยิ่งขึ้น ถ้าข้ามีผักหลายๆอย่างให้ลูกค้าเลือกพวกเขาก็จะยิ่งชอบลี่เอ๋อคิด ลี่เอ๋อเริ่มปลูกผักกาดขาวคะน้าแตงกวามะเขือเทศถั่วฝักยาวและผักอื่นๆอีกมากมายลี่เอ๋อดูแลผักแต่ละชนิดเป็นอย่างดีและสังเกตว่าผักแต่ละชนิดมีรสชาติและลักษณะที่แตกต่างกัน ผักกาดขาวของข้ากรอบและหวาน ส่วนคะน้าก็มีรสชาติเข้มข้นลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง แตงกวาของข้าก็สดชื่น ส่วนมะเขือเทศก็มีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน ลี่เอ๋อนำผักสดๆเหล่านั้นมาจัดเรียงใส่ตะกร้าอย่างสวยงามและนำไปขายที่ตลาดคู่กับเนื้อตุ๋นของลี่เอ๋อ และก็เป็นจริงดังคาดผักสดๆของลี่เอ๋อได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นอย่างมากลูกค้าหลายคนซื้อผักของลี่เอ๋อไปทำอาหารและติดใจในรสชาติที่อร่อยและสดใหม่ของมัน ผักของเจ้านี่อร่อยจริงๆนะลี่เอ๋อชาวบ้านคนหนึ่งกล่าว ใช่ข้าจะซื้อไปกินทุกวันเลยอีกคนเสริม ลี่เอ๋อยิ้มอย่างมีความสุขลี่เอ๋อรู้สึกดีใจที่ผักของลี่เอ๋อขายดีและช่วยสร้างรายได้ให้ลี่เอ๋อได้มากขึ้น ด้วยเงินที่ได้จากการขายผักนี้ข้าจะสามารถซื้ออาหารดีๆให้พ่อกับแม่ได้มากขึ้นลี่เอ๋อคิด ข้าจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆให้เสี่ยวเป่ากับเสี่ยวฮวาด้วย ลี่เอ๋อตั้งใจที่จะใช้เงินที่ได้มาอย่างคุ้มค่าและทำให้ชีวิตของครอบครัวของลี่เอ๋อดีขึ้นเรื่อยๆข้าจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ลี่เอ๋อบอกตัวเองข้าจะทำให้ครอบครัวของข้ามีความสุข ขอขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งโปรดติดตาม EP ถัดไป